สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เอเชียทีคนะครับ ค่อนข้างเงียบครับ วันนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณโกดัง 9 โกดัง 8 ที่อยู่ข้างหลังนี้ก็โกดัง 6 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูชิงช้าสวรรค์นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหมากรุกนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ เป็นหมากรุกครับ ซึ่งตัวเดินเนี่ยเขาทำเป็นแบบ เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยไหมครับเนี่ยเรือแล้วก็ บิชอปอะไรต่างๆ king queen นะครับ ส่วนฝั่งนู้นอ่ะจะทำเป็น ดูตอนแรกคล้ายๆญี่ปุ่น น่าจะเป็นแนวๆญี่ปุ่นนะครับ ก็นี่เห็นไหมครับ ชิงช้าสวรรค์ครับ ชิงช้าสวรรค์นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆกันครับ ส่วนด้านนี้นะครับ เป็น ไป ท่าเรือนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ชิงช้าสวรรค์ครับ สูงมากเลยนะครับ ส่วนร้านบริเวณนี้เขาก็ ปิดเงียบเหงาแล้วครับ ที่มีเปิดก็มีข้างหลังเป็น ร้านวสันต์นะครับ แล้วก็ร้านขายยา ซูรูฮะนะครับ เปิดนะครับ ร้านวสันต์นะครับ อยู่ทางนู้นนะครับ ก็เปิดเช่นกันครับ ผมพามาดูชิงช้าสวรรค์แล้วครับ นี่แหละครับ อยากขึ้นก็ขึ้นไม่ได้นะครับ สูงใหญ่มากเลยครับ เทียบกับตัวผมเห็นไหมครับ สูงไหมครับ นี่ครับ น้ำดื่มช้างเพียบเลยครับ ช้าสวรรค์นะครับ แล้วก็ นี่ฮะ อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ อ่านว่าอะไร Mystery Mansion ครับ มีแมงมุมอยู่ ไหนๆก็พาเดินมาถึงนี่แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูริมแม่น้ำเจ้าพระยานะว่าเป็นยังไงนะครับ ม้าหมุนครับ ตอนที่มีม้าหมุนนี่ตอนนี้เขาเปิดผมก็ยังไม่ได้มาเลยนะครับ ข้างๆม้าหมุนนี่ก็คือบ้านโบราณครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ จะมีป้ายเอเชียทีคอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเรือ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นอะไร ตรงนั้นก็ จะมีเรือนะครับที่จอดเรือนะครับเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ
ทำไมชื่อเล
ตอนนี้ก็มีลมเย็นสบายๆครับแล้วก็ ตรงนั้นเป็น ลานจอดรถนะครับ ก็ถือว่าได้มาถ่ายคลิปแบบ เพลินๆสบายๆนะครับ ก็จบการรีวิวเอเชียทีคในวันที่เงียบเหงาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ